ส่วนในการนี้คุณผู้ชมครับที่ระยองนะครับเป็นอุทาหรณ์ของใครหลายๆคนที่ชอบใส่ทองเลยนะฮะสาวใหญ่คนหนึ่งคุณผู้ชมเป็นอสมอายุ 72 ปีเธอชอบใส่ทองมากคุณผู้ชมเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยจะชอบใส่ที่คอเนี่ย2 บาทแล้วก็ใส่ที่ข้อมือด้วยปรากฏว่าเพื่อนๆเนี่ยก็พยายามที่จะเตือนแล้วว่าอันตรายนะใส่ทองแบบนี้แล้วประกอบกับการที่เธออยู่บ้านคนเดียวด้วยคุณผู้ชมปรากฏเกิดเหตุการณ์สลดครับช่วงบ่าย 2ที่ผ่านมามีคนไปเจอสาวใหญ่คุณผู้ชมฮะคนนี้นอนเสียชีวิตอยู่หลังบ้านของเธอเองแล้วสภาพศพน่าสงสารมากเห็นว่ามีมีดเนี่ยปักอยู่ที่คอต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์จริงๆคุณผู้ชมฮะโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลห้วยโป่งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองเหมือนที่บอกไปว่าสาวใหญ่คนนี้เนี่ยอายุ 72 ปีเธอชื่อว่าคุณเรนูครับมีอาชีพเป็นคนเย็บผ้านะครับแล้วก็เป็นอสมเธออาศัยอยู่ที่บ้านเนี่ยคนเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสามีเนี่ยไปอาศัยอยู่กับภรรยาอีกคนแล้วแล้วเหมือนที่บอกไปว่าสภาพศพน่าสงสารมากเจอมีดปักอยู่ที่คอคนที่ มีความสงสัยนะฮะว่าสาวใหญ่คนนี้เนี่ยหายไปไหนเป็นคนแรกตอนแรกก็คือนายสำเริงซึ่งเป็นกรรมการหมู่บ้านนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนของคุณเรนูครับ เขาบอกว่าคุณเรนูเนี่ยปกติแล้วเป็นคนอัธยาศัยดีนะแล้วก็เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วปกติแล้วเนี่ยต้องเจอคุณเรนูคนเป็นเพื่อนเนี่ยทุกวันเลยแต่ปรากฏว่าเช้าวันนี้แปลกๆไปโทรไปก็ไม่รับก็เลยมีการโทรหาตำรวจให้เข้ามาช่วยตรวจสอบปรากฏว่าพอไปตรวจสอบเท่านั้นกลายเป็นว่าคุณเรนูกลายเป็นศพแล้วนะฮะขณะเดียวกันครับทางด้านของคุณต้อยนะฮะเพื่อนผู้เสียชีวิตนะครับก็ยังเล่านะฮะว่าจริงๆเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยยังนั่งเล่นอยู่กับคุณเรนูเนี่ยจนถึง 4 ทุ่มครึ่งอยู่เลยก่อนที่จะมีการแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วปกติแล้วเนี่ยคุณเรนูดูไม่เครียดเลยนะเป็นคนที่ร่าเริงและก็ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยก็เลยคาดการณ์ว่าสาเหตุที่เพื่อนของเธอเสียชีวิตน่าจะโดนฆ่าชิงทรัพย์อย่างแน่นอน
อ๋อแกเป็นคนอารมณ์ดีเหรอ
ใช่ เราก็จะมาบ้านแกเป็นประจำตอนเย็นๆอะไรเงี้ย
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาเสียชีวิต
ก็พอดีตอนบ่ายเอารถมาจอดที่บ้านแก
จะมาหาเขา
ก็หนูจะไปกลุ่มสตรีไงแล้วทีนี้พอดี ไอ้น้องมันมารับหนูมาก็เลยก็ไปเลยทีนี้ก็เลยโทรหาเจ๊แอดว่าเฮ้ยน้องเจ๊แอดไปไหนวะเจ๊แอดไม่เห็นบอกเจ๊เลย
นี้ก็ไว้ใจใครไม่ได้นะคะที่สำคัญก็คือผู้เสียชีวิตอยู่บ้านคนเดียวด้วยคงต้องตรวจสอบต่อละค่ะว่าใครเป็นคนที่ก่อเหตุค่ะ
น่าจะหาไม่ยากนะครับ